บอกเล่ากล่าวข่าว สกร.ระดับอำเภอเชียงม่วน ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 7 พฤศจิกายน เวลา 9 นาฬิกา นางสาวพัชรชนก อินทิยา บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอเชียงม่วน พร้อมด้วยคณะครูกศน.ตำบล ร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านให้ความรู้เรื่องวันลอยกระทง ให้กับผู้สูงอายุ ณ โรงเรียนสุขใจวัยเก๋า ชุมชนท่าฟ้า หมู่ที่ 2 ตำบลสะ และได้รับมอบหนังสือฟื้นบ้านคืนเมือง ลือถิ่นเชียงม่วน จากนายสุเมธี คำลือ นายกเทศมนตรีตำบลเชียงม่วน วันที่ 22 พฤศจิกายน นางสาวพัชรชนก อินทิยา จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านด้วยการเรียนรู้เรื่องประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทง และการประดิษฐ์กระทงจากใบตอง ร่วมกับผู้สูงอายุบ้านสะ ระหว่างวันที่ 14-15 พฤศจิกายน ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในงานประเพณียี่เป็งเจียงม่วน ประจำปี 2567 โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสอยดาวความรู้เกี่ยวกับวันลอยกระทง การทำกระทงอาหารปลาแฟนซี ส่งเสริมการอ่านกระทงออนไลน์ และจำหน่ายกระทง ณ บริเวณลานหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงม่วน วันที่ 28 พฤศจิกายน ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ตลอดชีวิต เรื่องแชร์ลูกโซ่ รู้ทันกลโกงการขายตรงซื้อของออนไลน์ และกิจกรรมนันทนาการบริหารสมอง ร่วมกับครูกศน.ตำบลบ้านหมาง ณ โรงเรียนผู้สูงอายุตำบลเชียงม่วน วันที่ 29 พฤศจิกายน นางพานิสาเชื้อเมืองพาน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด ดำเนินการจัดโครงการปัจฉิมนิเทศ นักศึกษาสกร.ระดับอำเภอเชียงม่วน ภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 และโครงการประถมนิเทศนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอเชียงม่วน ภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2567 โดยมีนายคเนศ คำนนท์ นายอำเภอเชียงม่วน เป็นประธานในพิธี และมีหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วม ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเชียงม่วน ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือการประสานงาน ความร่วมมือและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงม่วน โดยมีภาคีเครือข่ายเข้าร่วมลงบันทึกข้อตกลงจำนวน 18 หน่วยงาน ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ระหว่างวันที่ 18-19 พฤศจิกายน นางพานิสาเชื้อเมืองพาน พร้อมด้วยนายพิภพทรายคำ และนางสาวจินภัทรเลิศอนันต์ ตำแหน่งครูกศน.ตำบล เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้งานระบบสารสนเทศ Thailand Zero Dropout จังหวัดพะเยา โดยมีนายอภิวัฒน์ กันศรีเวียง ศึกษาธิการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ณ ห้องประชุมเบญจรงค์ โรงแรมพะเยาเกตเวย์ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา วันที่ 20 พฤศจิกายน นางพานิสาเชื้อเมืองพาน เป็นประธานในการประชุมครูและบุคลากร สกร.ระดับอำเภอเชียงม่วน ประจำเดือนพฤศจิกายน เพื่อติดตามงานและวางแผนการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงม่วน วันที่ 12 พฤศจิกายน นางพานิสาเชื้อเมืองพาน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบาย สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา โดยมีนายสุรพล วงศ์หวัน ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดพะเยา เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา วันที่ 2 พฤศจิกายน คณะครูและบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมกิจกรรม เดิน วิ่ง ป้องกันอัมพาต เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายคเนศ คำนนท์ เป็นประธานในพิธี ณ บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา วันที่ 4 พฤศจิกายน นางพานิสาเชื้อเมืองพาน เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการอำเภอเชียงม่วน ครั้งที่ 11 ประจำปี 2567 โดยมีนายคเนศ คำนนท์ เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมอุทยานแห่งชาติดอยภูนาง อำเภอเชียงม่วน วันที่ 8 พฤศจิกายน นางพานิสาเชื้อเมืองพาน พร้อมด้วยนายพิภพทรายคำ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคม โดยมีนายคเนศ คำนนท์ เป็นประธานในพิธี ณ สนามกีฬาโรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคม วันที่ 8 พฤศจิกายน นางพานิสาเชื้อเมืองพาน เข้าร่วมโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ขยายผลสู่หมู่บ้านศีลธรรม ณ วัดหลายทุ่ง ตำบลเชียงม่วน วันที่ 25 พฤศจิกายน เวลา 8 นาฬิกา นางพานิสาเชื้อเมืองพาน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรในสังกัด เข้าร่วมพิธีถวายราชสดุดี วันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า ประจำปี พ.ศ. 2567 ณ โรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคม เวลา 10 นาฬิกา ร่วมเป็นกำลังใจในการรับการนิเทศ ตรวจเยี่ยมติดตามการขับเคลื่อนชมรมผู้สูงอายุสู่ความเข้มแข็ง ของชมรมผู้สูงอายุบ้านหลวง ตำบลเชียงม่วน และในเวลา 13 นาฬิกา ร่วมเป็นกำลังใจในการรับการนิเทศ ตรวจเยี่ยมติดตาม การขับเคลื่อนชมรมผู้สูงอายุสู่ความเข้มแข็ง ประจำปี พ.ศ. 2567 ของชมรมผู้สูงอายุบ้านทุ่งเจริญ ตำบลบ้านมาง วันที่ 26 พฤศจิกายน ร่วมเป็นกำลังใจในการรับการนิเทศ ติดตามตรวจเยี่ยมการขับเคลื่อนชมรมผู้สูงอายุสู่ความเข้มแข็ง ของชมรมผู้สูงอายุบ้านสระใต้หมู่ที่ 4 ตำบลสระ วันที่ 28 พฤศจิกายน เข้าร่วมประชุมชี้แจงผู้อำนวยการโรงเรียนและครูแนะแนว โครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับ โดยมีนายบำรุงสังขาว รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธี ณ หอประชุมสมาคมผู้ปกครองศิษย์เก่า และครูวิทยาลัยเทคนิคพะเยา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา วันที่ 30 พฤศจิกายน เข้าร่วมพิธีทำบุญหอประชุมเพื่อมวลชน โรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคม โดยมีนายคเนศ คำนนท์ นายอำเภอเชียงม่วนเป็นประธานในพิธี ณ โรงเรียนเชียงม่วนวิทยา อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา
เกิดลืมตาขึ้นมาใต้ฟ้า เชียงม่วนดินแดนแห่งนี้
ถิ่นล้านนามากประเพณี นี่แหละคือบ้านเรา
ป่าอุดมพืชพันธุ์หลากหลาย มากมายไปด้วยของดี